ดอนบ้านน้อย ที่พักสงฆ์ดอนบ้านน้อยใช่ไหมครับ ที่พักสงฆ์สิงห์คำ โรงเรียนบ้านนางิ้ว โรงเรียนบ้านนางิ้วครับ โรงเรียนชุมชนบ้านสะพือ โรงเรียนชุมชนบ้านสะพือครับ โรงเรียนบ้านสองยาง โรงเรียนบ้านสองยาง โรงเรียนสะพือวิทยาคาร ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดฉิมพลี
ออกไปไกลๆเลยครับจับสองมือครับ ครับผม
ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดบูรพา ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์บ้านสงยาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลสะพือ โรงพยาบาลตะการพืชผล โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ โรงพยาบาลห้าสิบพรรษามหาวชิราลงกรณ์ สถานีตำรวจภูธรโคกจาน สถานีตำรวจภูธรโคกจานครับอพปรตำบลสะพือ กองทุนพระภิกษุสงฆ์สามเณรแม่ชีไวยาวัจกรอาพาธและมรณภาพอำเภอตระการพืชผล สำนักงานเจ้าคณะอำเภอตระการพืชผล โรงเรียนขุมคำวิทยาคม ขุมคำวิทยาคมครับ ไหน วัดขุมคำอำเภอกุดข้าวปุ้น ผู้แทนวัดขุมคำมาไหมครับ และวัด บ้านหนองทันน้ำ ผู้แทนจากวัดหนองทันน้ำครับรอสักครู่นะครับกำลังเดินทางมา กำลังเดินทางครับพระเดชคุณหลวงพ่อ ซึ่งได้มอบ ปัจจัยเป็นสาธารณประโยชน์สาธารณกุศลจำนวนทั้งหมดสามสิบสี่รายการเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทขอกราบพระคุณในความเมตตาของพระเดชคุณหลวงพ่อด้วยครับ